อัปเดตผลการแข่งขันนะครับแบดมินตันหญิงเดี่ยวกลุ่ม E นัดที่ 2 ที่ตอนนี้เมรัชนกกำลังแข่งกับไช่ซี่อิง จากจีนไทเป ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแข่งขันเซตที่ 1 ครับ น้องเมย์นั้นนำอยู่ 11-6 นะครับ จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องคนกล้าท้าชนและคู่แค้นแสนรักเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ สติมาสุขเมทติ ผู้มีสติย่อมมีความสุข
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพลูกโลมาจากการผสมเทียมตัวที่ 2 ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของสวนน้ำโพไซดอนในนครฮาร์บินมณฑลเฮหลงเจียงของจีนครับ มันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็ตัวติดกับแม่โลมาตลอดเวลา ลาไปพร้อมภาพนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ